<laughs>
อืม
น้ำหน้าอย่างแกนะไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอกนะ
มีสิเพราะแกน่ะไม่มีทางแปลงร่างเป็นทรายได้อีกแล้ว
ฉันดูแกออกหมดแล้วนะยังไงแกก็ไม่มีวันรอดแน่ และมันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพราะมีช่องว่างระหว่างแกกับฉันอยู่เพราะฉันคือเจ็ดเทพโจรสลัดยังไงล่ะ
ถ้าแกเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด งั้นฉันจะเป็น แปดเทพโจรสลัดให้ดู
มีเกทับ
เอ๊ะ เอ๊ะชายคนนี้เป็นใครกันแน่
โจรสลัดยังไงล่ะ ลูกสาวไม่ได้บอกหรอกเหรอ จะเอาไงล่ะ ถ้าทางงานนี้เจ้าหญิงจะออกนอกลู่นอกทางไปหน่อยนะ
เอ๊ะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ช่วยพาวีวีมาส่งถึงที่นี่นะ